สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ วันนี้มาพบกับ Problem of the Week สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าทุกวันเสาร์ผมจะมีโจทย์ สาม ข้อที่มีระดับความยากต่างกัน มาให้น้องๆ และผู้ที่สนใจได้ลองทำดูนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับข้อแรก มาจาก สองพันสิบสาม ที เอ็ม โอ ข้อที่ หนึ่ง นะครับผม จงหาจำนวนเต็มเป็นเป็นโจทย์วิชา Number Theory หรือทฤษฎีจำนวนนะครับระดับหนึ่งดาว ก็จงหาจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หาร p ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ทุกทุกตัวสำหรับทุกจำนวนเฉพาะ p มากกว่า สี่ นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีทำก็คือแบบนี้นะครับผม ก็เราลองพิจารณาการแยกประกอบของ p กำลังสี่ลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ p ลบหนึ่ง คูณ p บวกหนึ่งคูณ p ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เราจะพิสูจน์ ว่าคำตอบก็คือ สี่สิบแปด ว่า สี่สิบแปด หาร p ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ทุกจำนวนเฉพาะ p ที่มากกว่าสี่ ก็ จาก p มากกว่าสี่จะได้ว่า p เป็นจำนวนคี่ เราให้ k เป็นจำนวนเต็ม ที่ p เท่ากับ สอง เค บวกหนึ่ง เราก็เลยจะได้ว่า p ลบหนึ่งคูณ p บวกหนึ่ง ได้เท่ากับ สอง เค คูณ สอง เค บวกสอง เท่ากับ สี่ เค คูณ k บวกหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า แปด หาร p ยกกำลังสองลบหนึ่ง แล้วจะเห็นว่า สอง มันหาร p ยกกำลังสองบวกหนึ่งลงตัว เพราะฉะนั้น สิบหก ก็เลยหาร p ยกกำลังสี่ลบหนึ่งลงตัว แล้วเราก็พิจารณาต่อ ว่า ถ้า p เท่ากับ สาม เค ลบหนึ่ง แล้ว เราจะได้ว่า P กำลังสี่ลบหนึ่งจะได้เท่ากับ p ลบหนึ่งคูณ p บวกหนึ่ง คูณ p ยกกำลังสองลบหนึ่ง บวกบวกหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ p ลบหนึ่งคูณ p บวกหนึ่งคือ สาม เค คูณ p ยกกำลังสองบวกหนึ่ง ก็ได้ว่าสามหาร p กำลังสี่ลบหนึ่งลงตัว แล้วถ้า p เป็น สาม เค บวกหนึ่งเมื่อ k จำนวนเต็ม บวก แล้วเราก็จะได้ว่า p ยกกำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับ p ลบหนึ่ง คูณ p บวกหนึ่งคูณ p ยกกำลังสองบวกหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ สาม เค คูณ p บวกหนึ่ง คูณ p ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่าสามหาร p ยกกำลังสี่บวกหนึ่งลบลบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามหาร p ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง แล้วเราจะเห็นว่าสิบหก หาร p ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ คอรนอหรือ แอล ซี เอ็ม ของสามกับสิบหกก็ต้องหาร p กำลังสี่ลบหนึ่งลงตัว ก็เลยได้ว่าสี่สิบแปดหาร p กำลังสี่ลบหนึ่งลงตัว ทุกจำนวนเฉพาะ p ที่มากกว่าสี่ อือฮึ แล้วเราจะเห็นว่าเมื่อ p เป็นห้า จะได้ p กำลังสี่ลบหนึ่ง เท่ากับสี่คูณหกคูณยี่สิบหก เท่ากับสองยกกำลังสี่คูณสามคูณสิบสาม เมื่อ p เท่ากับหก และ p เท่ากับเจ็ด จะได้ว่า p กำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับหกคูณแปดคูณห้าสิบ เท่ากับสองยกกำลังห้าคูณสามคูณห้ายกกำลังสอง ถ้าเราให้คำตอบ เป็น d จะได้ว่า d หาร สอง สองตัวนี้ลงตัว เพราะฉะนั้นจะได้ว่า d หาร คอรมอหรือ จี ซี ดี ของสองตัวนี้ลงตัว ก็เลยจะได้ว่า g หารสองกำลังสี่คูณสาม ก็เลยได้ว่า d หารสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่าคำตอบ คือสี่สิบแปดนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เราสำหรับข้อที่ข้อที่หนึ่งนะครับผม ก็มาต่อข้อที่สอง เป็นวิชาอสมการหรือ inequality มาจาก สองพันสิบเก้า Benelux เอ็ม โอ นะครับผม ให้ A B C D จำนวนจริงที่ A B C D อยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง จงพิสูจน์ว่า A B คูณ A ลบ B บวก B C คูณ B ลบ C บวก C D คูณ C ลบ D บวก D A คูณ D ลบ A น้อยกว่าเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ และวิธีพิสูจน์ข้อนี้คือแบบนี้นะครับผม เราจะสามารถจัดรูปว่า A B คูณ A ลบ B บวก B C คูณ B ลบ C บวก C D คูณ C ลบ D บวก D A คูณ D ลบ A มันจะได้เข้ากับ A ลบ C คูณ B ลบ D คูณ A บวก C ลบ B ลบ D เราสามารถให้พจน์นี้มากกว่าศูนย์ได้ ก็คือพิจารณาเฉพาะกรณีที่ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ เพราะว่าถ้าก้อนนี้น้อยกว่าศูนย์เราจะได้ว่าก้อนเดียวกันก็น้อยก็สอดคล้องกับโจทย์คือน้อยกว่าเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดกรณีที่หนึ่งแล้วเราจะเห็นว่าอสมการมีความสมมีมีความสามารถแบบไซคลิก ก็สามารถสมมติได้ว่า A มากกว่าเท่ากับ B C D กรณีที่หนึ่งก็คือ B ลบ D กับ A บวก C ลบ B ลบ D มากกว่าศูนย์ทั้งคู่ มากกว่าเท่ากับศูนย์ทั้งคู่ ก็จะได้ว่า A ลบ C คูณ B ลบ D คูณ A บวก C ลบ B ลบ D น้อยกว่าเท่ากับ สอง A ลบ สอง D ส่วน สาม ยกกำลังสามจากอสมการ A M G M ซึ่งจะน้อยกว่าเท่ากับ สองส่วนสามยกกำลังสามจากเงื่อนไขของโจทย์ ซึ่งก็กับแปดส่วนยี่สิบเจ็ด แล้วก็กรณีที่สอง ถ้า b ลบ d กับ a บวก c ลบ b ลบ d น้อยกว่าศูนย์ทั้งคู่ ก็จะได้ว่าสิ่งนี้สามารถจัดรูปได้ให้เป็นบวกทุกก้อน ก็จะเท่ากับ a ลบ c d ลบ b b บวก d ลบ a ลบ c ซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง d ลบ สอง c ส่วนสามยกกำลังสามจาก เอ เอ็ม จี เอ็ม ซึ่งน้อยกว่าเท่ากับสองส่วนสามยกกำลังสามเท่ากับแปดสิบยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่า สมการของโจทย์น้อยกว่าเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดทุกกรณีที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของโจทย์ตามต้องการนะครับผมแล้วเราก็มาต่อข้อสุดท้ายกันนะครับผม เป็นวิชา Functional Equation ข้อที่สามระดับห้าดาว จงหามาจาก ยู เอส ซี เอ็ม โอ ข้อที่สอง ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม จงหาฟังก์ชันจากจำนวนจริงบวกไปจำนวนจริงบวกทั้งหมดที่ทำให้สารทุกจำนวนจริงบวก x กับ y f x y บวก f x เท่ากับ f x y บวกสอง สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีทำโจทย์ข้อนี้ก็ตอนนี้ใช้ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม จะเป็นวิธีที่แปลกเล็กน้อย แล้วก็จะพิสูจน์ว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าเพื่อความสะดวกเราก็จะให้ p x y แทนโจทย์นะครับผมก็เวลาพิสูจน์หนึ่งต่อหนึ่งเราก็จะสมมุติให้ a กับ b เป็นจำนวนจริงบวกที่ fa เข้ากับ fb แต่วิธีพิสูจน์ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย ก็คือเราจะแทน a กับ ab x y ด้วย ab เราก็จะได้ว่า f ของ ab บวก fa เท่ากับ afb บวกสอง แล้วเราแทน pba ก็จะได้ว่า fab บวก fb เท่ากับ b fa บวกสอง ดังนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าจากสองสมการนี้จะได้ว่า a กับ b เพราะฉะนั้น f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งตามต้องการ แล้วก็ลองแทน x ด้วย fx ก็จะได้ว่า f ของ y fx บวก f fx เท่ากับ fx fy บวกสอง ทุก x กับ y ที่จะจริงบวก ซึ่งทำแบบนี้มีข้อดีตรงที่ว่าพจน์นี้จะสมมาตรในตัวแปร x y แล้วเราสามารถสลับตัวแปร x y ได้ ก็คือสามารถแทนสิ่งนี้ได้ เป็น f x f y บวก f f y เข้ากับก้อนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่าสองก้อนนี้เท่ากัน แล้วจาก f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็จะได้ว่า y fx บวก f fx เข้ากับ x fy บวก f fy ทุก x กับ y ที่เป็นจำนวนจริงบวก เราสามารถแทน y เท่าศูนย์ได้ เราสามารถแทน y เท่าหนึ่งได้ ก็จะได้ว่า fx บวก ffx เท่ากับ xf หนึ่ง บวก ff หนึ่ง ทุก x ที่จำนวนจริงบวก แล้วก็แทน y เท่ากับสอง ก็จะได้ว่า fx บวก สอง fx บวก ffx เท่ากับ xf สอง บวก ff สอง ทุก x เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้เอาสองสมการนี้มาลบกัน ก็จะได้ว่า fx เท่ากับ f สองลบ f หนึ่ง x บวก ff สองลบ ff หนึ่ง ทุก x ก็เลยได้ฟังก์ชัน x ก็เลยได้ว่า fx เท่ากับ cx ax บวก b ทุก x เมื่อ a กับ b เป็นจำนวนจริง บวก ดังนั้นเราก็สามารถแทนค่าได้ ก็จะได้ว่า a x y บวก a x บวก b บวก b เท่ากับ x คูณ ay บวก b บวกสองทุก x y ก็เลยจะได้ว่า a กำลังสอง x บวก ab บวก b เท่ากับ bx บวกสองทุก x แล้วเราสามารถเทียบสัมประสิทธิ์ได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b แล้วก็ ab บวก b เท่ากับสองก็เลยได้ว่าสามารถแทนค่า b ด้วย a กำลังสองได้เป็น a ยกกำลังสามบวก a ยกกำลังสองเท่ากับสองซึ่งสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น a ลบหนึ่งคูณ a ยกกำลังสองบวกสอง a บวกสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น a เท่ากับหนึ่งและ b เท่ากับหนึ่งก็เลยได้ว่า fx เท่ากับ x บวกหนึ่งซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อนี้สำหรับคลิปนี้ Problem of the Week สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ก็จบไปแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆและผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณ